แรกเป็นอภิชาติพิรมตระกูลนะครับผลักทางทัคมินนะครับโอ้โหบีโอ้โหลุยเข้าไปเร็วเลยครับ วันนี้ต้องเน้นๆทั้งสองทีมนะครับ โค้ชเบนไปแล้วนะครับทั้งโค้ชนิกและโค้ชเบนวันนี้ทั้งสองทีมบอกว่าหนักครับต้องเน้นทุกจังหวะทุก การบุกทุกการรับวันนี้ต้องเน้นๆเลยครับ โจโยกลุยเข้ามาด้านไหนหลุดระวางครับโอ้โหสวยมากจังหวะลุยเข้ามาลูกนี้ของทางโจนาธานชาวฮาร์ คุณนี่โอ้โหดราก้อนนี่มาทั้งวงนอกวงในแล้วครับวันนี้ต้องมาดูคินโยครับเจอกับบิ๊กอีเนี่ยจะเข็นฟอร์มได้ไหมมาแล้วครับ โมราคินโยวิลเลียมครับยังมีตัวประกบอย่างชาฮีดอยู่นะครับ ขึ้นขวาลูกนี้อู้สวยครับ เอ เค ฟิลขึ้นมาเองตรงกลางสะบัดต่อมาตัวหลัง โอ บี หลอกหมุนมาทางขวาขึ้น reverse ลูกนี้สวยครับ โอ บี หยอดมาครับทักคมินยิงโอ้โห ออกสตาร์ทนี่ดีทั้งคู่นะครับ ครับบ้าเชียงราย ไหลตามมาครับสะบัดออกไปทางขวาโจนาธานยิงลูกนี้ลงไปเนี่ยครับยิง percentage ยิงดีทั้งคู่ชุดอิดนี่เปลี่ยนเอาหมายเลขเก้าสิบเก้าลงมานะครับ วีวิทนะครับ ขึ้นวางขวาบิ๊กอี เนี่ยจุดเด่นของบิ๊กไอแล้วขึ้นลูกนี้โดนบล็อกครับ จุดเด่นของชุดอิดนี่เรื่องเกมรับนี่ครับแล้ววางสวยมากครับวีวิท โอ้โหดูครับ ได้วีวิทเอาตัวรอดมาได้สวยตรงกลางครับดึงจังหวะนิดนึงมาให้บิ๊กอีขึ้นดังซะเลยครับ โอ้เกมรับขาตายไปหมดเลยครับและปัดบอลมาเข้าทาง เอ เค ครับ เอ เค เห็นหน้าหน้ามีช่องลุยขึ้นมาลากกลับมาขวาค้างตัวปล่อยลูกนี้ลงไป ความสามารถเฉพาะตัวของ เอ เค ฟิลยังดูว่าบิ๊กอีแต่บอลล้นมาเข้าทาง เอ เค เอ เค หยุดยิงเองลูกนี้โอ้โห กูจะโหดไปไหนครับ quarter แรกต่อสิบเอ็ดครับโอ้โหเมาหมัดเลยครับตอนนี้ทางคริปโตครับบ้าเชียงรายครับ ชาฮิตยิงไกลสวนมาเหมือนกันนี่คือคะแนนแรกของชาฮิตเดวิสครับ มาทางขวาให้กับทัชริน ทัชรินให้ออกมา ขึ้นครับคินโยปล่อยแรงไปซ้ำลูกนี้สวยครับอุดมโชติเทียมเลิศ ห้าครับ รันมาชุดนี้เจ็ดต่อศูนย์ เอ เค โยกหลบเข้ามาตรงกลางมุดเข้ามาแล้ววางขวาโอ้โหดูการเล่นแต่ละจังหวะของแกครับอ้าว ป้องกันได้ดีครับคริปโต เปิดมาด้านในธนทรให้บิ๊กอีโดนเบรกโอ้โหดีขนาดคินโยเบรกไว้จังหวะแรก อภิชาติให้มาด้านในธนทรลุยขึ้นมาวางขวาลงไปครับสองคะแนน โค้ชเบน อภิชาติให้มาด้านในธนทรลุยขึ้นมาวางขวาลงไปครับสองคะแนน โค้ชเบนโยหมุนมาปล่อยลูกนี้ไม่ลงถ้าคิดโยปล่อยไม่ลงเนี่ยจะเหนื่อยครับโดนบล็อกอีกแล้วครั้งที่ทางณัฐพัฒน์เบียร์สำริดครับ เอเค ดึงฉากอยู่ซ้ายแล้วตั้งยิงเองโอ้โห พกความมั่นใจมาเต็ม สุพนัท ให้ออกมาคินโย คินโยยิงซะเลยลูกนี้เรียบร้อยครับ สุพนัทให้ออกมาทางซ้ายครับ ทัชรินไถเข้ามาด้านในปล่อยซ้ายบอลไต่ห่วงลงไป และขึ้นลูกนี้ฟาวลงครับโอ้โหดูครับ เอ เค ฟิล ภาวิทหลอกกินจังหวะครับโอ้โห ขาเสียไปเลยครับกินโยลูกนี้ครับชาฮิต ชาฮิตนี่เล่นเป็นตัวนอกเลยนะครับ ดูครับลุยเข้ามาสวย ส่วนใหญ่จะทำจังหวะเข้าไปด้านในเองนะครับชาฮิตเดวิส เอ เค ได้พักมาแล้วแรงเริ่มกลับมานิดนึงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหวันนี้ฟอร์มแกดีจริงๆนะครับ เอ เค ในเอ้าลื่นครับ แต่ว่าปล่อยบอลให้เพื่อนได้ทัน โอ้โหชาฮิสเดวิดครับ ถือว่าเอจิกให้ออกมาทางขวาครับสุพนัทสุพนัทดึงจังหวะออกมาทางขวาจะหยอดในไม่มีใครครับโอ้โห ดีวีวิทให้มาที่ เอ เค เอ เค หาช่องลุยเข้ามาออกไปทางขวาโล่งโล่งธีรพัฒน์ลงมาปุ๊บเครื่องติดปั๊บอีกแล้ว บอลมาทางซ้ายคินโยคินโยหมุนขึ้นโดนบล็อกอีกแล้วลูกที่สี่ครับคินโยโอ้โหแต่ยังตั้งสติเช็ดแป้นลงไปได้ครับคินโย ชาฮิตดีดออกมานอกสะบัดมาด้านในอีกทีคินโยคินโยขึ้นตรงนี้โดนบล็อกอีกแล้วขึ้นขวาอีกทีได้ครับ จังหวะแรกโดนบล็อกจังหวะที่สองยังสู้ครับ ไปครับแล้วโตกลับขึ้นมาจังหวะนี้ต้องมีคะแนนนะครับขึ้นมาเรียบร้อย ออกมาทางซ้ายครับ หลอกมาให้ทางขวา เอ เค อีกทีลูกนี้เรียบร้อยครับยังแม่นอยู่ครับ โอบีพาบอลขึ้นมาสะบัดมาทักคำมินโอ้โหดูครับครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนแล้วครับ ชาฮิด หลอกก้าวขาวางเองแล้วตามไปเก็บซ้ำใต้แป้นครับแม่ ยิ้มเลยครับเจ้าตัว แก้ไขสถานการณ์ของตัวเอง ชาฮิดไถเข้ามาด้านในจำยิงเองลูกนี้บอลเป็นใจลงห่วงครับ ชาฮิด ออกซ้ายมาแล้วดึงจังหวะนิดนึงจะเอาฟาวโอ้โหไม่ได้ฟาวครับผู้ตัดสินบอกว่าได้แล้ว เอ เค สวนกลับมามีชาฮิดรออยู่ใต้แป้นยกบอลหลบมาแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โหดูครับ เขาไม่กลัวตัวประกบด้านในเลยว่าตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า เขาไม่กลัวตัวประกบด้านในเลยว่าตัวใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับอาศัยจังหวะครับ โอบีลุยเข้ามาเหมือนกันลูกนี้นี่ความเร็วที่มากกว่าครับ ขึ้นวางขวาลูกนี้ไม่ได้ครับหนีมือได้สวยแล้วแต่วางไม่ดีแล้วโต้กลับขึ้นมาด้านบนณัฐพัฒน์เบียร์สามเรศโอ้โห ไล่ โอ้โห จังหวะที่ทีมกำลังตื้อๆครับลากขึ้นมาเองและด้านหน้าโดนเบรกไว้โดยทัชรินออกมาทางซ้ายอภิชาติยิงไกลเรียบร้อยครับสามคะแนนสองลูกติดเลยครับสิทธิชัยหนึ่งลูกอภิชาติเก็บบอลลงมาครับชาฮีดเปิดไปด้านบน ทักคามินให้มาณัฐพัฒน์โยกหลบมาทางขวาขึ้นลูกนี้ได้สองคะแนนครับ เปิดบอลมาด้านบนเมจิก เอ้า โอ้โหโดนเขี่ยหลุด ทัชรินสะบัดคืนกลับมาโมราคิโดวิลเลียมสองคะแนนระยะไกลก็มาที่ เอ เค เอ เค ลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมาทางซ้ายลงอีกทีลองปืนอีกรอบแล้วก็ได้เลยครับอภิชาติพิรมตระกูลครับ มาตรงกลางอภิชาติ คืนกลับมาครับทางซ้าย เอ เค ฟิลลุยเข้ามาด้านในค้างตัวแล้วยิงเองลงไปครับ เอ เค ฟิลวันนี้สามสิบทัชรินฉากหนีไปขวาหาช่องลุยเข้ามาด้านในแล้วปล่อยซ้ายเองลูกนี้ไม่ได้คินโยซ้ำลงไป เปิดบอลมาเร็วด้าน ชลธาน หยอดมาด้านในให้พันธวัฒน์ครับต่อมาโอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกนี้ เสียสะบัดต่อมาจะให้คินโยพลาดโดนตัดได้ เอ เค ลากขึ้นมาเองสองต่อหนึ่งครับให้ขวามาพันธวัฒน์หลอกขึ้นซ้าย นี่ครับอาศัยจังหวะ หลอกปั๊มเฟกไป นี่ครับอาศัยจังหวะ หลอกปั๊มเฟกไปรอบหนึ่งนะครับพันธวัฒน์ คินโยทำได้เหมือนกันเลยครับมีจังหวะหลุดๆแบบนี้ก็วัดให้มาอภิชาติอภิชาติลากขึ้นมาตรงกลางผ่านมาได้สองคนที่สามเสียบอลครับดีดออกมาอุดมโชติขึ้นวาง จะเร่ง บนด้านนอกใหม่ให้มา เอ เค เอ เค คอสดึงหลุดมาด้านหลังไม่มีการฟาวยิงโอ้โหยังจะหลงอีกครับ บอลอยู่ที่ สุมาณัทครับ คินโยขึ้นวางได้สองคะแนนมาทางซ้าย หลุยเข้ามาครับ เอ เค Floater อื้อหือ คนนี้นี่ต้องยอมเอ้า เสียหลักปล่อยบอลมาก่อนแต่ไม่มีการฟาวสุพนัทลากขึ้นมาด้านบนหนึ่งสองวางเองเรียบร้อยเลยครับ ครับ คินโยยิงเช็ดไปครับ คริปโตคอบบ้าเชียงราย จะทำให้ชุดอิดแพ้เกมแรกได้ไหมโอ้โห ภาวิทเอเค พันธวัฒน์ หลอกหันกลับมายิงเองโอ้โห แก้สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ตึงเครียดเหมือนกันนะครับทางคริปโตคอบบ้าเชียงรายเนี่ยแพ้นัดแรกมานะครับ ทัชรินหยุดมาตรงกลางยิงเองลูกนี้สั้นไปเก็บจังหวะสองได้อีกสะบัดมาชาฮีดขึ้นได้สองคะแนนเอาแล้วครับไรเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับ ภาวิทให้มาพันธวัฒน์เอ้าหลุดเฉย โอ้โหเกมรับอยู่ดีๆก็ลูกของหนึ่งไม่ได้คะแนน ต้องชื่นชมเกมรับเลยครับชุดิต ยิงไกลลูกนี้ไปลงครับโอ้โหสามคะแนนครับเอก ลุยมาขึ้นขวาโอ้โหดู กลับมาชมต่อนะครับ สามสิบเก้าวิสุดท้ายฮินโย มาครับสามคะแนนเร็ว แปดสิบเจ็ด สิบสองคะแนนครับช่องว่าง ที่คุณลุยเข้ามาด้านในปล่อยขวาได้สองคะแนน แต่เกมรับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ วางซ้ายไม่ลงคินโยซ้ำฟาวลง